กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แข่งขันกันที่สนามมวยราชดำเนินค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นในช่วงที่สองก็จะเริ่มถ่ายทอดทางโกสปอร์ต เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ นอกจากนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ และก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ และขอเรียนแจ้งสมาชิกว่า อันนี้เป็นการออกทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้านะคะ คู่มวยในรายการอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยข้อมูลคู่มวยที่ให้ไปเนี่ยนะคะ พอถึงวันแข่งขันจริงเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน เพราะทุกวันนี้นะคะเขาเรียกว่าการทำมวยเนี่ยเราอยู่กับสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตย่อมมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเสมอนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ จัดไว้ทั้งหมด แปด คู่ สอง ช่วงนะคะ ช่วงที่หนึ่งก็เป็นคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สี่นะคะ จากนั้นก็คู่ที่ห้าถึงคู่ที่แปดก็คือช่วงที่สองนั่นเองนะคะ แต่ในโอกาสนี้เซียนเปรี้ยวเมืองคอนก็จะขอหยิบยกเอาเฉพาะคู่โดดเด่นนั่นก็คือคู่ถ่ายทอดทาง ทางทีวีช่องทูยี่สิบสี่นั่นเองนั่นก็คือคู่หนึ่งถึงคู่สี่มาฝากกับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี นะคะ เราไปดูกันที่คู่แรกของรายการเลยนะคะ ในศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แข่งขันที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ เปิดหัวที่คู่แรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างมงคลเพชรสอมงคลการช่างนะคะ พบกับปากพนังตอแย้มสวนค่ะ คู่นี้จะชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ และคู่ที่สองค่ะ ฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะคะ จะชกกับมงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะคะ คู่ที่สามนะคะ ซึ่งเป็นคู่รองในช่วงแรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างสองคมสอสมหมายนะคะ เจอกับสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ และคู่เอกนำรายการในช่วงแรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างก้องไกลสอสมหมายนะคะ เจอกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยค่ะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์นะคะ เรามาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการเลยนะคะ มาดูทางด้านนักชกทางด้านมุมแดงนะคะ มงคลเพชรสอมงคลการช่างหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอมงคลการช่างจังหวัดปทุมธานีนะคะ นักชกวัย สิบแปด ปีค่ะ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชกมวยมาก็ ห้าสิบ กว่าไฟต์แล้วนะคะ สามฟอร์มหลังนะคะ มีแพ้คะแนนมูซันคิมสอวังเสือเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ แพ้น็อกยก สาม สิทธิชัยสอประสบโชคนะคะ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นมาชกแทนก็คือปล่อยเวทมาต่อยกันนั่นเองนะคะ และล่าสุดนะคะ ชนะคะแนนจ้าเอ๋สอแก่นจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่อ้อมน้อยนะคะ วันนั้นชกกลางวันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ ปากพนังตอแย้มสวนค่ะ หรือว่ายอดกฤษดาแบงค์ยูโรทูบีรีสอร์ทเดิมนั่นเองนะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดสงขลานะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยตอแย้มสวนค่ะ วัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัมค่ะ สูง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมาก็ แปดสิบ กว่าไฟต์แล้วนะคะ สาม ฟอร์มหลังนะคะ ชนะคะแนนสิงห์ปาล์มสอสังอางยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ ชนะน็อกยก สาม สิงห์คลองตันนกยีนลาดกระบัง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะ พลิกแพ้คะแนนสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์นะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ราชดำเนินค่ะ พิกัดน้ำหนักชกไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ สำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่นี้นะคะ การผ่านเบอร์มวยการผ่านตัวมวยก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายนะคะ เปรียบเทียบรูปร่างนะคะ ทั้งเจ้ามงคลเพชรจะได้เปรียบรูปร่างสูงลอยกว่าเห็นนะคะ แต่ มงคลเพชรจะเป็นรูปร่างที่บอบบาง คือเพรียวสูงนะคะ ทางฝั่งของปากพนังตอแย้มสวนเนี่ย ถึงแม้ว่า จะเตี้ยกว่าเกือบสิบเซน แต่น้องเนี่ยรูปร่างเขาหนานะคะ เป็นมวยที่รูปร่างหนา และที่สำคัญนะคะ ตัวแปรของมวยคู่นี้น่าจะขึ้นอยู่ที่เวทน้ำหนักนะคะ เพราะว่าวันนี้ชกที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เนี่ย เป็นเวทดีๆของเจ้าปากพนังนะคะ สามไฟต์หลังที่ชกมาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ชกในเวทเต็มเวทของตัวเองเนี่ย อาวุธที่ออกไปก็จะหนักแรงนะคะ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยยุบได้นะคะ ส่วนทางฝั่งของมงคลเพชรนะคะ วันนี้ อ่าน้องอาจจะโตขึ้นหรือจับด้วยเหตุผลประการใดก็ตามแต่นะคะแต่มองว่าวันนี้ปล่อยมา ก็ พูดถึงว่าประสบการณ์การเจนเวทีนะคะกระดูกมวยเนี่ยเหนือกว่าทางเจ้า มงคลเพชรแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ได้ชกเวทตัวเองด้วยก็คิดว่าได้เปรียบนะคะสำหรับคู่นี้ในทัศนะมุมมองของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันฟันธงว่าปากพนังตอแย้มสวนนะคะจะชนะเจ้ามงคลเพชรสอมงคลการช่างนะคะ ต่อกันที่คู่ที่สองของรายการนะคะ มาดูนักชกทางด้านมุมแดงค่ะฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ค่ะนักชกจากโคราชนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศค่ะจังหวัดนครพนมนะคะวัยยี่สิบปีค่ะน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก กิโลกรัมนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะชกมาก็ สี่สิบกว่าไฟต์นะคะ เป็นมวยซ้ายเข่าเจอเข่าเปิดเกมแข่งแข้งซ้ายแรงล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะคะ สามฟอร์มหลังค่ะชนะน็อกบุตรีสอบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม ที่ตะวันนานะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์ เมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่กองทัพอากาศนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะชนะคะแนนมานะศักดิ์ตอแย้มสวนเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคม ที่อ้อมน้อยนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ค่ะ มาดูนักชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ มงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์หรือว่าเกียรติชัยวัดเดิมนั่นเองนะคะ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ค่ะ น้ำเอ่ออายุสิบหกปีนะคะ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก กิโลกรัมค่ะสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะชกมวยมาก็หกสิบกว่าไฟต์แล้วนะคะเป็นมวยครบเครื่องค่ะเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่นพลิกไปมา สนุกนะคะ สามฟอร์มหลังก็แพ้น็อกรถอ่าขออภัยค่ะแพ้น็อกยกสี่รถเบนซ์ พี เค แสนชัยมวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ค่ะ ชนะน็อกยกสามลิตรลิตรลิทา บี เอส มวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน ที่อ้อมน้อยนะคะวันนั้นชกไว้ที่น้ำพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบปอนด์ค่ะก็เป็นมวยแทนนะคะปล่อยเวทมามาปล่อยเวทมานั่นเองนะคะและล่าสุดค่ะชนะคะแนนเพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบสาม ปอนด์นะคะ แต่ว่ามาขาดจุดเก้าเลยนะคะ วันนั้นสำหรับทางเจ้า มงคล ชัยนะคะ ก็ ในทัศนมุมมอง ของมวยคู่นี้นะคะ บอกให้เลยว่าเบียดเสียดสีกันเอียดอาร์ตเลยนะคะ แต่ก็ถ้าเทียบทัศนมุมมองของเซียนเปรี้ยวแล้วมองว่าฉัตรเพชรเนี่ยจะ ผ่านประสบการณ์มาเยอะกว่าถึงแม้จะชกน้อยกว่า แต่ว่ากระดูกน่าจะดีกว่าทางฝั่งของเจ้ามงคลชัยนะคะสำหรับทัศนมุมมองของ เซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่าฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะคะ จะชนะเจ้ามงคลชัยสบุญมีฤทธิ์ค่ะ ต่อกันที่คู่ที่สามของรายการนะคะ ซึ่งเป็นคู่รองคู่เอกนั่นเองนะคะ เป็นถือว่าคู่ที่สามนี่คือคู่รองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกมุมแดงนะคะ สองคมสอสมหมายหรือว่าบางกอกอะไหล่ยนต์เดิมนะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายค่ะ อายุ สามสิบ ปีแล้วนะคะ น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า กิโลกรัมค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมาร้อยกว่าไฟเลยนะคะเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวสาดแข้งหมัดหนักศอกแรงมีวินาทีทองนะคะ เก๋าเกมค่ะ สามฟอร์มหลังนะคะ แพ้คะแนนมานะชัยป๋องเซเว่นฟาร์มเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จีนนะคะ จากนั้นก็มาแก้มือเอาชนะคะแนนมานะชัยป๋องเซเว่นฟาร์ม เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ล่าสุดพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะคะ มาดูข้อมูลทางด้านคู่ชกนะคะ ทางด้านฝั่งมุมน้ำเงินค่ะ สองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดหนองคายนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group ค่ะ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด กิโลกรัมค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมวยมาก็ร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะ เป็นมวยเข่าค่ะ เตะหนักวงในปล้ำตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงนะคะ สามฟอร์มหลัง ชนะน็อกยกสองขุนพลน้อยสอสมหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ลุมพินีนะคะ ศึก one ลุมพินีนั่นเองนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนเพชรวิชิตสิงห์มาวินนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะ แพ้คะแนนเพชรศรีนินวันของโอม เอ็ม บี เค เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม ในศึก one ลุมพินีนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์นะคะ สำหรับคู่นี้นะคะจะเห็นได้ว่าทางด้านของสองฝั่งโขงเนี่ยจะถนัดในมวยรูปแบบสามยกซะมากกว่านั่นก็คือว่าเป็นนักชกที่เจนจัดอยู่บนผืนผ้าใบศึก one ลุมพินีนั่นเองนะคะก็เก่งในรูปแบบสามยกแพ้บ้างชนะบ้างนะคะก็ถือว่าหมัดหนักศอกคมศอกแรงนะคะแต่เป็นมวยที่เขาเรียกว่าสองฝั่งโขงเนี่ยทำได้ก็ดีไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนอาวุธคู่ชกเนี่ยจะเป็นมวยที่ถอยตั้งรับแล้ว ไม่ดีนะคะจะชนะได้สองฝั่งโขงต้องเป็นมวยที่เดินคำเดินเข้าหานะคะแต่พอโดนรับอาวุธหนักๆแรงๆของคู่ชกเนี่ยจะยอมซะส่วนใหญ่สองคมเนี่ยเป็นมวยที่เดินทำเดินใส่ได้ดีเลยนะคะเมื่อไหร่ที่ออกอาวุธได้เนี่ยก็คือว่าออกเลยจะฉายไม่ไม่ยั้งเลยแล้วก็เป็นนักชกที่มีหัวใจเพชฌฆาตมีนาทีวิกฤตให้กับตัวเองนั่นเองนะคะต้นๆเนี่ยความความหนักแรงนี่ก็อยู่ที่ทางเจ้าสองฝั่งโขงก่อนนะคะแต่ถ้าวัดระยะยาวกันไปที่ปลายๆเนี่ยก็สองคมน่าจะดีกว่านะคะก็สำหรับคู่นี้ก็เหมาะสมที่จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเล่นเป็นการซื้อขายนะคะต้นๆก็เข้าไปก่อนที่สองคมสอสมหมายนะคะก็สำหรับทัศนมุมมองของมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองของรายการนะคะเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่าสองคมสอสมหมายนะคะจะชนะคะแนนสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group ค่ะ นั้นไปปิดท้ายรายการกันที่คู่เอกของรายการซึ่งจะทำการชกเป็นคู่ที่สี่นะคะไปดูนักชกทางด้านมุมแดงนะคะก้องไกลสอสมหมายค่ะหรือว่าก้องไกลเอนนี่มวยไทยนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะคะมวยซ้ายจากวังทองฝีมือครบเครื่องกล้าแลกกล้าปะทะหนักแรงทุกลูกนะคะ สามฟอร์มหลังนะคะแพ้ น็อกยกสามโอทิสแว็กฮอนเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ค่ะ ชนะน็อกยกหนึ่งเดนิสเดอมีคาปูเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ค่ะ และก็ล่าสุดนะคะแพ้น็อกยกสองเอนต้าคาเซมเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ศึก one ลุมพินีนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดปอนด์นะคะ มาดูนักชกทางด้านมุมน้ำเงินนะคะกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะคะหรือว่าสิงห์ป้อมปราบพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สี่สิบสามปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาวเด่นมวยไทยเกาะสมุยนะคะวัยยี่สิบสี่ปีค่ะน้ำหนักปล่อยๆก็เจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะคะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะชกมาก็ร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะเป็นมวยบู๊มวยเข่าขวางหน้าแทงแรงล็อกรัดตีไล่แขนดีเลยนะคะฟอร์มสดมากๆเลยนะคะฟอร์มสดมากๆสามฟอร์มหลังชนะน็อกยกสี่รักทุกคนฟอร์ดตอรามอินทาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่อ้อมน้อยนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ค่ะ เป็นการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์อ้อมน้อยนั่นเองนะคะ ชนะคะแนนเอกฉันท์ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะพลิกชนะคะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ ทางฝั่งของก้องไกลเนี่ยสามไฟหลังจะเห็นได้ว่าชกอยู่ในศึก one ลุมพินีก็ถือว่าเป็นรูปแบบมวยไทยสามยกทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอเจ้ากฤษณะที่เป็นมวยเก๋าเก่าเกมกลับมาภาคนี้เขาเรียกว่าเป็นมวยที่กระดูกดีชื่อเสียงดีอยู่แล้ว แล้วก็หยุดไปแล้วก็กลับมาภาคนี้ก็เรียกว่าฉายชัยชนะทุกนัดเขาเรียกว่าทุกไฟเลยนะคะ กลับมานี่ชนะหมดเลยนะ หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดไฟไม่แพ้ใครเลยนะคะ แล้วฟอร์มดีมากผ่านตัวมวยตัวดีๆทั้งซะส่วนใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับมวยคู่เอกด้วยทัศนะมุมมองของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยค่ะ จะชนะก้องไกลสอสมหมายนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อรับเอาข่าวสารข้อมูลดีๆ ไปใช้ไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจและที่สำคัญเข้าตัวถูกต้องรู้จักออกตัวบังทุนแต่งตัวกินสองข้างนะคะ ก็ถือว่าครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับฟังร่วมติดตามเป็นสมาชิกของเซียนเปรี้ยวเมืองคอนสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกราบลาพี่น้องแฟนมวยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ